สวัสดีครับพี่น้องเจอกันอีกคลิปคือเก่าเนาะครับเนาะในส่วนนี้ก็พ่อใหญ่กานต์ได้นำในส่วนของข้อมูลกฎหมาย การปรับพรบเกษตรกรชาวนาไทยเฮาบ่ว่าเรื่องการเฮ็ดนาบ่ว่าเรื่องสินค้าควบคุมเรื่องข้าวเรื่องน้ำเนาะครับเนาะเพราะว่ามันเอ่อพรบเก่าหรือว่ากฎหมายเก่านี่ควบคุมราคาข้าวนำแล้วก็โอ้ยหลายๆอย่างพี่น้องมันให้เฮ็ดให้บ่ทันท่วงทีหรือว่าแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรชาวนาบ่ทั่วถึงเนาะครับเนาะมาเบิ่งในส่วนของท่านภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และก็ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนาะครับเนาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมไปถึงคณะรัฐบาลจับมือกันแก้พรบข้าวน้ำสาโทเฮาให้กับเกษตรกรชาวนาไปเบิ่งรายละเอียดกันซะก่อนพี่น้องยกเครื่องพรบค้าข้าวเนี่ยสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าเนี่ยสูตรเก่าเจ็ดสิบเจ็ดปีเนี่ยโอ้ยมันใส่กฎหมายมานี่เจ็ดสิบเจ็ดปีพี่น้องอ่าเก่าล่าหลังอยู่วะเนาะครับเนาะหวังส่งเสริมอุตสาหกรรมข้าวไทยสู่อนาคตเอาลองเบิ่งว่าจะแก้ได้บ่ได้เนาะครับเนาะภูมิธรรมยกเครื่องพรบข้าวปรับหลักเกณฑ์ลดขั้นตอนเอกสารแก้อุปสรรคการค้าส่งเสริมอุตสาหกรรมข้าวไทยสาธุให้เข้าหอยเข้าแพงๆเด้อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการปฏิบัติการตามพระราชบัญญัติการค้าข้าวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าคณะกรรมการข้าวได้พิจารณาการแก้ไขปรับปรุงประกาศคณะกรรมการภายใต้พระราชบัญญัติการค้าข้าวพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินการตามนโยบายปรับปรุงแก้ไขกฎหมายในความรับผิดชอบของกระทรวงพาณิชย์ เจ็ดสิบเจ็ด ปีพี่น้องโดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนและภาคเอกชนในการดำเนินธุรกิจสอดคล้องตามนโยบายของภาครัฐในการเปลี่ยนแปลงบทบาทของภาครัฐที่เคยเป็นผู้กำกับดูแลเป็นผู้สนับสนุนสร้างโอกาสให้กับประชาชนในการสร้างรายได้ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเอ่ออ้าวคือนี่ยังล่ะวินเก้าสิบเก้า วันของกระทรวงพาณิชย์ด้วยนี่พี่น้องอ่านเอาเด้อ โดยมีโดยมีการแก้ไขสามประเด็นได้แก่ หนึ่ง แก้ไขดำเนินการพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ ผู้มีอำนาจหน้าที่พิจารณาออกหนังสืออนุญาตให้เป็นไปตามการปรับปรุงโครงสร้างและภารกิจของหน่วยงานผู้รับผิดชอบการออกหนังสืออนุญาต สอง แก้ไขนิยามประเภทผู้ประกอบการค้าข้าวประเภทการขายส่งและและท่าข้าว ซึ่งมีความซ้ำซ้อนกันอยู่ในความหมายของการค้าข้าวเปลือกและข้าวสาร และสร้างความสับสนให้ผู้ประกอบการในการยื่นขออนุญาตประกอบการค้าข้าวจึงต้องจำจึงต้องจำแนกให้เกิดความชัดเจนระหว่างประเทศการขายส่ง คือผู้ค้าข้าวสารและ ประเภทท่าข้าวคือผู้ค้าข้าวเปลือกแยกประเภทแล้ว สาม ปรับปรุงวิธีการต่ออายุหนังสืออนุญาตให้เป็นการแจ้งแทนการยื่นคำขอรวมทั้งลดเอกสารประกอบการต่ออายุ และการยกเว้นให้ผู้ประกอบการค้าข้าว ประเภทนายหน้าค้าข้าวไม่ต้องยื่นรายงานการค้าข้าวเนื่องจากเป็นคนกลางที่ไม่มีสต็อกข้าวในการซื้อขายเพื่อเพิ่มความสะดวกและส่งเสริมการประกอบธุรกิจค้าข้าว สำหรับการปรับปรุงดังกล่าวได้ผ่านการเห็นความชอบจากการรับฟัง จากการรับฟังความเห็นของผู้ประกอบการค้าข้าวและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์และเกิดความสะดวกต่ออายุประกอบธุรต่อการประกอบธุรกิจการค้าข้าวโดยตรง นี่ครับพี่น้องภูมิธรรมแก้กฎหมายเก่าเนาะครับเนาะเจ็ดสิบเจ็ดปีซะตอนนี้กฎหมายเกี่ยวกับการค้าข้าวสำหรับผู้ประกอบการนี่การรับซื้อข้าวที่เขาไปขายซุมื้อนี่มันล้าหลังอยู่แล้วเนาะครับเนาะอ่าเขาใส่มานี่เจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วพี่น้องเบิ่งติล่ะ อ่าท่านภูมิธรรมเพิ่น ก็เลยมาแก้เนาะครับเนาะมาแก้กฎหมายให้มันง่ายขึ้นให้มันทันท่วงทีทันรูปแบบทันรูปการเนาะครับเนาะให้มันได้ รวดเร็วอ่าบ่ได้มีขั้นตอนยุ่งยากหลายนั่นล่ะ อ่าเป็นความโชคดีของผู้ประกอบการการซื้อข้าวขายข้าวเนาะครับนะบ่ว่าข้าวสารบ่ว่าข้าวเปลือก อ่าบ่ว่าโรงสีใหญ่นายทุนหรือว่าท่าข้าวที่รับซื้อทั่วไป เนาะครับเนาะทีนี้มันมีคำถามเกี่ยวกับชาวนาพี่น้อง ถ้าแก้กฎหมายตัวนี้แล้วเนาะครับเนาะในการซื้อง่ายขายคล่องแล้ว ชาวนาเพิ่นถามว่าในส่วนของเรื่องราคาข้าวปีหกเจ็ดกับหกแปดนี่ ปีหกเจ็ดทับหกแปดนี่ราคาจะดีขึ้นแม่นบ่หรือว่าราคาจะสูงกว่านี้แม่นบ่ อ่านี่ได้แก้กฎหมายในส่วนของการควบคุมสินค้าอยู่บ่หรือว่าจะราคาแบบนี้ไปสู่ปีซ้ำเก่าเนาะครับเนาะเอ้าคอมเมนต์มาเว้ากันพี่น้อง ทิ้งท้ายไว้เนาะครับเนาะเฮาคอมเมนต์มาเว้ามาบอกกันว่า ในส่วนของเกษตรกรชาวนาไทยเฮาทั่วประเทศเนี่ย อ่า คิดเห็นต่างกันจังใดเนาะครับเนาะ ในเรื่องของการแก้กฎหมายหรือว่าเอื้อให้กับนายทุนผู้ประกอบการอยู่บ่หั่นนะ อ่า เสร็จแล้วก็มาคอมเมนต์มาเว้ากันเนาะ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ